บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไม่ทำไม่ยิ่งไม่ทำไม่ยิ่งตัด
ซุปพอใส่
อัน
มือ
อัน
พอไส้
อันอยู่ในวงนี่มีมีผู้ใดได้ยินนั่นเรื่อง
ซุ่มมนุษย์ไฟเสียก
โอ๊ย
โจรโจร
นั่น
นั่น
สีถาด
อุ้ย
เจ้า
บ่ครับ
ขอโทษขอโทษ
นี่
โอ
ขอแพ้เสียงใน้หัว
ยเจ้าอย่าเว้าแนวจังไร
ยายสมโจ
ขอโทษขอแพ้เสียงในหัว
อันซุมในวงนี่มีผู้ใดได้ยินเรื่องโจรสีถาดบ่
อีกแล้ว
แม่งครับ
ไปเบิ่งแล้วไปลัก
โจรเออเป็นจังได
เอาครับเอา
อัน
เออเออบอกสู่ข่อยฟังแหน่
ขี่รถมอเตอร์ไซค์สกูปปี้สีขาว
บ่เอาจ้ะ
เออ
อืม
ไปลักเอาของอยู่น้ำร้านซึ่งพวกร้านเฮ็ดยางเฮ็ดหยังไปได้ล่อเหล็กเขา
โอ
เออ้เออ
ลอกกระทะเหล็กพวกเนี่ยอืม
ไป ใส่ใส่นานรถไป
อืม
โอ้
เขาเลยให้ระวัง
รถหยังนี่มอไซค์
มอเตอร์ไซค์ส
อ
เอาจ้ะ
กูปปี้สีขาว
ืม
เอาจ้ะ
โจรสีถาดนี่นะ
แมน
โอ้ตายแล้ว
เขาเลยบอกเตือนกันให้ระวังไว้
เออเตือนเด้อพี่น้องเด้อสกูปปี้สีใดก่อนยาย
อืม
สีขาวรุ่น
สีขาวเด้อครับ
ใครโยใครโยงข่อยเป็นซาเล้งสีดำ
ใหม่เลย เอาเปิดเปิดค่ะทุกคนค่ะเปิดค่ะมีใครเสียไหมคะ
ปอกสาม
เก็บเรือยอด
เจ็บเรือยอดจอดเรือ
<laughs> จับ
เปิดเปิด
จุด
เจ้ามือเตรียมยอ
ขอ
อ
ขอสามตีน
ืม
ขออี
เจ้ามือเตรียมยอ
โอ้ยขอขออีเก๋เป็นยังก็ได้อีโหเก้าแต้มจ้า
แม่มก็แต้มใส่
เจียนะจ๊ะเจียนะจ๊ะ
เออเอาไปเลย
เจียนะจ๊ะเจียนะจ๊ะเจียนะจ๊ะ
เออเอาไปเลยเอาไป
เออเอาไปเลยเอาไปเลย
เจียนะจ๊ะรอบนี้เหมาลานค่ะรอบนี้เหมาลาน
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เอ้ยอยากได้อะไรก็เอาไปรถ
อืม
อยากได้อะไรก็เอาไป
โอ้ยเลิศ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 
ท่านเสียหลายอยู่ดิเฮียแตกเฮียแตนแล้วเด้อ
ไปแม่ไปแม่กินไผ่กับซ้ำบ่แซ่บต้องกินท่านประธาน
เด้ อว่ะ
ท่านประธานนั่งลงก่อน
ผมยังไม่นั่ง
ทำไมคุณถึงไม่นั่ง
ก็ลมมันเย็นเนาะ
เสียโอ้ย
ขายยาไหม
โอ้
เว้ยหลอกโฆษณาเด้มันหอดหลอกเพิ่นเหรอ
พอหลอกโฆษณา
เออ
เจ้าของเดียวกันกันกับทีมโท
เนี่ยเห็นว่าได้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 โน่โน่โน่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ขั้นจะรุดเราบ่ได้
นี่ ถามแน่ถามแน่นี่
เออเอาว่าไง
เออ
เอาไหมไอ้
ครีมโทนอฟ
ฮะ
เอา
อ้าว
อีกเจ้าของ
หนัก
โอ้
เดียวกันแหม
หนักก็เก้าอีก
ยดอก
เรียบร้อยแล้ว
อหย่างเนี้ย
เย็นกริก
เออเอา
เจ้าของเดียวกันกับโทนับถึงด
โฆษณาเขาเราพี่น้อง
ขายยาแล้วล่าสุด
อก อยู่ครับอืม
เป็นไงล่ะผู้ใดผู้ใดเรียกร้องหลายๆขา
มันสิอยู่ได้จังไหนมันสิอยู่ได้จัง
อืม
บ่เอาบ่เอาแย่สมต้อง
ไหน
ขออนุญาตสั่ง
แต้มหน่อยก็นี่
อือ
ความรำคาญ
มันสิมีหู
เอาไหมจ๊ะ
ไม่เอาจ้า
โรคกระเพาะเกิดจากหลายสาเหตุพร้อมน
ไม่เอาจ้า
ใช่ขายยา
ะ
พี่น้อง
ปัดเบาไหวปอกเก่าผู้เดียว
ว้ายปะทูเขาเป็นพระเอกนี่นี่
หมานแท้
บ้าจีสิปอกเป็นมูเราอยู่
ว้าเอา
ปอกแปดจ้า
เรียบร้อยทุกคนอยู่อยู่ในความสงบ
โปรดอยู่ในความสงบ
เฮ้ย เมื่อกี้ใครตัดมา
ไม่รู้นะ
หนึ่งพันเหรอ
หนึ่งพันจ้า
โอ้ไปเลย
สาวหวานตัดค่ะ
ว้า
สาวัสดีค่ะสวัสดี
เออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออเอาไปเลยเอาไปเลยเลย
เออขันน้องหวานตัดบ่เป็นหยังดอก
ให้อภัยในเด้ออายเด้อ
คุณอาจารย์ผู้สาว
เออ
ขันน้องไว้ตัดเลยมึงเอ้ย
ตัด
ว้ย
อ่ามึงตัดที่ไหนบ่ต้องจับเด้อบ่เนี่ยโอ้ย
เออ
หวานตัดโลดา
สุขภาพกันนี่ยังดอกตุ้มมันเสีย
เอา
เนี่ย
เจ้านี่ยายสม
เอามาไปตัดเอง
ท่านท่านเห็นท่านเห็นผู้เสียผู้สาวมานี่
แน่
เอาธรรมดาแล้วเนาะ
สมมนุษย์เนาะ
ทำไม
หน่อไม้หน่อไร
มา
นอไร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 
นี่มึงประท่านตัดกินเองครับพี่น้องครับมันบ่ต้องให้ผู้ใดตัดจากคน
ผู้ใดเป็นผู้เรียกร้องหลายคะนี่อดทนเอานะความรำคาญมันกำลังบังเกิด
เห็นบ่เห็นบ่ อยู่
เอาจ้า
หูเซลวะ
อยู่ครับอยู่
เอาจ้าเอาจ้า
เอาจ้าเอาไม่มีใครป๊อกเหรอ
อยู่
อยู่ครับอยู่
โอ้ยเอาจ้า
เอาค่ะ
เจหวานเป็นไงเนาะ
เอาหมดเลยเห
รอบ
เจหวาน
รอน้ำ
นี้ก็เป็น
เนาะ
หวาน
สองสามตามันนี่ไม่เบิดกับเบิด
มันสิเบิดหลายกว่านั้นอยู่ล่ะ
จะมือกำลังมาแล้วตอนนี้
มื้อนี้ลูบหัวเอาน้องหวานมาเฉือดครับ
เปิดจ้าเปิดจ้า
แกไม่รอดแน่เจ็ดเด้ง
นะมาอยู่มาอยู่
ปอกหกปอกเจ็ด
เออเจ็ดเลืออุ้
อีเกียอีหกอยู่นั่นสิ
ย
โอ้ย
เจ็ดเลือยอดนี่เขาเอิ้นเจ็ดเลือยอดเนี่ย
เออนี่นะกิน
อีเกียอีหก
เออ
เลยยอดนี่
อยู่นั่นพี่น้องเขาต้องเอาอีก
เออ
โอ้
น้องไว้เปิดดูล่ะเจ็ดบ่
อยู่จ้าหาเลยยอด
มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วจ้า
มี มี มาแล้ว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 มา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้
นี
แล้วมาแล้ว
วจะเอาขึ้นแล้ว
้
นี่
เรียบร้อย
สองผี
อะไรเนี่ย
ยายสมเจ็บตานี่เจ็บ
เอ
อีหยังเนี่ย
ข่อยบอกเลยเจ้า
อีหยังเนี่ย
สาม แอมแอม
บ่ฮอดหมื่นหมื่นนั่นตานั้นได้กินเท่าใดหมื่นหกบ่ฮอดหมื่นหก
เออ แอมแอม
ไอ้แฮมไอ้แฮมนั่นเขาเขานั่นเขานั่น
อืม
สองสองสี่หก
อืม
หก
อืม
เจ็ดแปด
อืม
แปด
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
พอดี
ตานั้นได้หมื่นหก
อืม
เอา
เอ้ย
ตายไหม
เจ้าก็ไล่ตั้งตาเดียวตีย้ายหลังจากตานั้นผู้ใดโอ้
ตานี้ หมายถึงว่าหมายถึงว่าขนาดเสียรอบวงนะไม่ถึงหมื่นหกเลย
ตายให้ผม
เจ้าจะได้เสียต่อจากตานี่ดิ
อ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออืแม่น
อ๋อเหรอ
ม
เออเจ้าฟันวางไหนมันขึ้น
ไม่ได้นอนเลยค่ะ
<laughs>
ป้าตีเราพาข่อยไปเลี้ยง ปีใหม่อยู่
เด้
กลับมาเราก็เล่า
เห็นอยู่